อุตสาหกรรมก่อสร้างถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ในประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าเจาะลงไปในอุตสาหกรรมก่อสร้างด้านโทรคมนาคม ต้องถือว่าเป็นเมกะเทรนด์ในยุค 5G บริษัทอินฟราเซตนะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างด้านโทรคมนาคมแบบครบวงจร เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับโอกาสนี้ และเขากำลังมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ ในการสร้างโมเดลธุรกิจจากรายได้ประจำ 30% ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า บริษัทจะมีกลยุทธ์อย่างไรในโมเดลธุรกิจแบบนี้ไปติดตามฟังกันค่ะ รูปแบบการทำธุรกิจของ INSET เนี่ยอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับจริงๆทาง INSET เราทำธุรกิจ3ส่วนหลักๆนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจที่1คือเราทำก่อสร้างศูนย์ Data Center ศูนย์ข้อมูลนะครับศูนย์โทรคมนาคมนะครับส่วนที่2เนี่ยคือเราทำ โครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมนะครับก็คืองานเสาสัญญาณมือถือนะครับงานสายสัญญาณมือถือสาย optic fiber นะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยคือเราให้บริการหลังการขายก็คือหลังจากเราสร้าง
ค่ะ
Data Center และ สร้างเสาแล้วก็สร้างสายแล้วเราก็ให้บริการหลังการขายในการ maintenance เป็น
ค่ะ
24 ชั่วโมงคูณ 7 ครับ
ค่ะรูปแบบการทำรายได้ของเราเนี่ยมันเป็นในรูปแบบไหนคะ
ก็จริงๆเราก็มีรายได้ 2 ส่วนหลักๆนะครับก็คือรายได้จากงานก่อสร้างนะครับกับรายได้จากค่าบริการ ซ่อมบำรุง นะครับ
อืมค่ะ
ในสัดส่วนประมาณสักถ้าปี 2563 นี่ก็ประมาณสัก 85% เป็นสัดส่วนรายได้จากงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
15% เป็น recurring income ก็คืองานให้บริการหลังการขายครับ
อ๋อค่ะถ้ามองตลอดทั้งปีเนี่ยรูปแบบรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมีความสม่ำเสมอหรือว่ามีการเข้ามาในเป็นบุ๊กเข้ามาแต่ละไตรมาสไตรมาสคะ
เราประมูลงานนะครับพอเราได้โครงการมาเราก็
ค่ะ
บุ๊กรายได้ตาม percentage งานที่เราทำนะครับแต่ว่า
อืม
หลังจากปี 2563 เนี่ยเราก็พยายามที่จะหารายได้ใหม่จากรายได้ที่เป็นรายได้สม่ำเสมอหรือได้ประจำนะครับคือเราก็พยายามที่จะไปรับงานที่มีรายได้ประจำทุกๆเดือนนะครับเพื่อให้รายได้ตรง target ของเราก็คือเราอยากให้มี recurring income เนี่ยประมาณสัก 30% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะตอนนี้เราได้ประมาณ
ตอนนี้เราได้ประมาณสัก 15% ครับ
ค่ะรายได้ 15% ที่เป็นรายได้สม่ำเสมอนี่จะเกิดขึ้นปีไหนคะ
เกิดขึ้นปี 2563 ครับจนถึงต่อไปอีก 5 ปีครับ
อ๋อแล้วก็จากนั้นก็เป้าหมายก็คือ 30%
ใช่ครับเราก็มีเป้าหมายเราจะพยายามเพิ่มขึ้นให้ได้ภายในปี 6 68 นะครับว่าให้ได้ประมาณสัก
ค่ะ
30% ครับ
ค่ะลูกค้าเราตอนนี้ส่วนใหญ่คือใครคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ให้บริการโอเปอเรเตอร์นะครับผู้ให้บริการมือถือทั้ง3เจ้าครับ
ค่ะ อืมค่ะที่เป็นสัดส่วนเยอะที่สุดคือ
ถ้าสัดส่วนเยอะก็จะเป็นทางกลุ่ม True
ค่ะ
นะครับเป็นทางกลุ่ม True นะครับ
อือฮึกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ประมาณสัก 50-60% ของรายได้ที่บริษัทเรามีอยู่ครับ
ค่ะ เราบริหารจัดการความเสี่ยงในสัดส่วนที่สูงตรงนี้ยังไงคะ
ปัจจุบันนี้เราก็ขยายธุรกิจเข้าไปเพิ่มนะฮะก็คือว่าเรา เพิ่มลูกค้าอีกกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
อือฮึ
นะครับก็เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เรามีตอนนี้ปีนี้เราก็เริ่มมีรายได้จากการเข้าไปทำธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานของ ทางกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อยู่ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งในปี 2563 เนี่ยเราก็มี backlog ตรงนี้อยู่ประมาณสัก 10-20% นะครับ
อืมค่ะ
เป็นธุรกิจใหม่ที่เราดำเนินการขึ้นมาครับ
ค่ะ ถ้าเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยพอร์ตการประมูลของเราเนี่ยจะต้องแบ่งประเภทออกมาในสัดส่วนเท่าไหร่คะ
ก็จริงๆเราอยากให้
ที่เราวางเอาไว้
ทางรายได้ประจำรายได้สม่ำเสมอนะครับให้มีสัก 30% นะครับส่วน 70% เนี่ยคือเราก็อยากจะเป็นทั้งเอกชนสักครึ่งหนึ่งราชการสักครึ่งหนึ่งครับ
อืม อืมค่ะตอนนี้มีธุรกิจที่คล้ายๆเราที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะความแตกต่างหรือว่าจุดแข็งของทาง INSET เนี่ยที่ต่างจากบริษัทที่ทำธุรกิจคล้ายเราในตลาดหลักทรัพย์นี่คืออะไรคะจุดแข็งเรา
ทาง INSET เองเป็นเราทำโครงสร้างพื้นฐานหลักๆ2ตัวนะครับก็คือทางคมนาคมแล้วก็คมนาคมนะครับทางด้านคมนาคมก่อนคือคมนาคมเนี่ยคือเราทำครบวงจรนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยก็คือเราทำ สร้างก่อสร้างศูนย์ Data Center หรือศูนย์เก็บข้อมูลนะครับเราก่อสร้างเสาและก่อสร้างสายนะครับซึ่งทาง
อืม
INSET เองเป็นบริษัทเดียวที่ทำครบทั้ง3อย่างนะครับ
อือฮึ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งทางด้านคมนาคมก็มีโครงการทางภาครัฐเองที่สนับสนุนเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟเรืออะไรพวกนี้นะครับทางเราเองเราก็เริ่มขยับเข้าไปในโครงการเหล่านี้นะครับซึ่งในปี 2563-64 เราก็มีโอกาสที่จะได้งานกลุ่มนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นครับ
อืมค่ะตอนนี้ project ของเราทั้งหมดอะค่ะที่เป็นงานในมือเนี่ยประมาณสักเท่าไรคะ
ปัจจุบันเรามี backlog อยู่ในมือประมาณสัก 2,300 กว่าล้าน นะครับเราก็จะรับรู้รายได้ปี 2563 เนี่ยประมาณสัก 30-40%
อืม
นะครับแล้วก็ทยอยรับรู้ต่อไปอีก5ปีนะครับ
อือฮึค่ะ project ของเราที่รับเป็นมูลค่าเยอะขนาดไหนคะเรามีนโยบายในการรับงานไหมคะ
ก็จริงๆเราก็พยายามรับงานให้มี ความเหมาะสมกับการทำงานการบริหารงานของเรานะครับประเมินคุณภาพของคนเราว่าเรามีความสามารถในการรับงานขนาดไหนซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เราเน้นก็คือเราเน้นว่าเราจะทำงานให้มีคุณภาพที่ดีส่งมอบงานให้ทันตามกำหนดของลูกค้านะครับเป็นหลัก ครับ
อืมค่ะมูลค่างานเราประมาณสักเท่าไรถึงเท่าไร
เราก็รับงานตั้งแต่หลัก10ล้านจนถึงพันล้านนะครับที่เราเลยเคยรับมาครับ
อืมค่ะ ค่ะถ้าดูจากการอัตราการทำกำไรสุทธิของเราเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นที่ทำธุรกิจคล้ายเราเนี่ยเราทำอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ไปบางปีถึง 12% ก็ 8-9% ทำอะไรคือสิ่งที่มันเป็นความเก่งของเราที่สามารถบริหารจัดการอัตรากำไรสุทธิได้ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนๆคะ
ครับ ก็จริงๆทาง INSET เองเราเน้นว่าถ้าสมมุติว่างานหนึ่งนะฮะในสัญญามี 12 เดือนนะครับเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ได้เสร็จให้ทันภายใน 11 เดือนอย่างน้อยเรา save ค่าใช้จ่ายได้เดือนหนึ่ง นะครับตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่มันเกินจากการมูลค่าที่เราประเมินไว้นะครับแล้วเราก็พยายามบริหารจัดการให้ดีให้ทัน นะครับก็คือเราพยายาม control ต้นทุนแล้วก็เน้นคุณภาพงานให้ดีตรงตามสเปคตามข้อกำหนดไม่ต้องมีแก้ไม่ต้องมีผิดไม่ต้องมีการทำซ้ำพวกนี้ครับจะทำให้ต้นทุนเราลดลง
นโยบายในการเติบโตของ INSET วางไว้ยังไงคะ
ก็เราก็อยากจะเติบโตให้ได้ประมาณสัก 10-15% ทุกๆปีนะครับต่อเนื่องนะครับ
เน้นถึงด้านของยอดขายหรือว่าการทำกำไรคะ
ก็เราพยายามจะเน้นทางอัตราการทำกำไรครับ
ค่ะถ้าดูโอกาสของ INSET ในเรื่องของการที่จะเน้นเรื่องการทำกำไรเนี่ยเราสามารถรักษาระดับที่อยู่ใน2ดิจิตได้ไหมคะ การโตตัวเลข2หลักเนี่ยค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ นะครับแล้วเราก็พยายามจะทำให้ได้ครับ
ค่ะบริหารจัดการอย่างที่คุณศักดิ์บวรบอกไหมคะว่าลดระยะเวลาการก่อสร้างหรือว่ามีทางด้านของกลยุทธ์อื่นอีก
ก็จริงๆคือ เราทำงานประมูลนะฮะจริงๆราคาเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะ control ได้ยากนะครับก็อยู่ที่การแข่งขันนะครับแต่ว่ากระบวนการการทำธุรกิจเราก็คือว่าหลังจากที่เราได้มางานมาแล้วนะครับเราก็เน้นส่งมอบงานตามคุณภาพก่อนแต่ว่าเราก็จะมาเน้นว่าถ้าเผื่อเราทำให้เร็วนะครับเราก็อาจจะทำให้ต้นทุนเราลดลงได้ครับ
ค่ะคุณสังวรการแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยรุนแรงขนาดไหนคะ
มันเป็นบาง season ครับ
ค่ะ
อย่างถ้าธุรกิจผมเนี่ยเร็วๆนี้ก็คือว่าหลังจากการประมูล 5G เกิดขึ้นเนี่ย ก็งานคงออกมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าดูจากข่าวสมัยนี้ก็คือว่าจะเห็นว่าทางรัฐเองก็พูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานตลอดสมัยเมื่อก่อนตอนผมทำธุรกิจใหม่ๆนะผมคุยกับคนอื่นเข้าใจยากว่าทำธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานคนไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้เราพูดปุ๊บเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทุกคนเข้าใจแล้วเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐเองสนับสนุนเนี่ยก็มีออกมาอีกเยอะมากนะครับผมยังคิดว่าทาง INSET เองก็มีโครงการเหล่านี้ที่เราทำที่เรามีโอกาสได้เข้าไปทำนะฮะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะมีการประมูล 5G เกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
นะครับทาง INSET เองก็คิดว่างานเสางานสายงาน Data Center ก็คงต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วอย่างโครงสร้างพื้นฐานที่ภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นงานรถไฟต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทาง INSET เองก็คิดว่ามีโอกาสที่ได้งานเหล่านี้บ้างครับ
ค่ะแสดงว่า 5G น่าจะทำให้เกิดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกเยอะหรือว่าเขาสามารถใช้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานตั้งแต่ 3G 4G ที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วคะ
มีก็ยังไงก็ต้องเพิ่มครับ
ค่ะ
คิดว่ายังไงก็คงต้องเพิ่มนะครับของเก่าก็คงใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า พอมีใหม่ก็ต้องคงต้องเพิ่มขึ้นครับ
อืม
อย่างน้อยงานที่ทางเราทำก็มีเพิ่มขึ้นแน่ๆครับ
ค่ะ ค่ะส่วนไหนที่เป็นโอกาสของเราคะการลงทุนด้านไหนคะ
ก็ถ้ามีโครงการ 5G
เพราะเราทำได้ 3อย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ เราก็อย่างน้อยเสาก็ต้องเพิ่ม
อืม
นะครับสายก็ต้องเพิ่มแน่นอนแล้วตัวศูนย์ข้อมูลก็ต้องเพิ่ม ยิ่ง 5G Data เยอะขึ้นศูนย์ข้อมูลก็ต้องใหญ่ขึ้น
อืมค่ะ
ครับเสาก็ต้องมากขึ้นครับ
ค่ะ ถามนิดนึงค่ะว่ากลยุทธ์การเติบโตของ INSET เนี่ยในประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราสามารถประเมินได้ไหมคะเพราะเราเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาครัฐซึ่งก็ต้องอยู่ที่การประมูลอีกได้ไหมคะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
แผนกลยุทธ์เราเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆเราเองเราก็พยายามเน้นรายได้สม่ำเสมอที่เป็น recurring income นะครับ
ค่ะ
อย่างปัจจุบันนี้เรามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งที่เราทำกับทางการสื่อสารแล้วก็ Google นะครับชื่อโครงการชื่อ Google Station นะครับ
อืม
คือเราเป็นผู้ลงทุน สร้าง Wi-Fi แล้วก็ทาง Google กับ Cat เนี่ยมาเช่าเราเป็นรายเดือนอันนี้ก็เป็น recurring income อยู่ตอนนี้ทางเราเองเซ็นสัญญาไว้ประมาณสัก 5,000 จุดทั้งประเทศเนี่ยนะครับเราก็จะมีรายได้ประมาณจุดละประมาณสัก1,000
อืม
กว่าบาทต่อเดือน นะครับถ้าเราติดครบ 5,000 จุดเราก็จะมีรายได้สม่ำเสมออย่างเงี้ยฮะเราเซ็นสัญญาโครงการนี้มาทั้งหมด5ปี ครับ
อืมอือฮึ
ทางเราเองก็พยายามที่จะเพิ่มเน้นรายได้ที่เป็นรายได้สม่ำเสมอประจำเพิ่มขึ้นนะครับอย่างโครงการลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อือฮึนั้นปีเดือนเดือนหนึ่งเราจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่คะ
ถ้าเราทำโครงการ Google Station เสร็จเนี่ยเราก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณสัก 7-8 ล้านบาทต่อเดือน
ที่ เข้ามาตลอด5ปีนี้
ตลอด5ปีครับ
อืมไม่ว่างานประมูลจะเข้ามาเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นกำไรสุทธิเลยหรือเปล่าคะหรือเป็นรายได้
กำไรสุทธิเป็นรายได้ครับกำไรสุทธิก็ประมาณสัก 30-40%
อ๋อค่ะธุรกิจนี้ต้องลงทุนสูงไหมคะ
ก็ลงทุน ไม่ได้ไม่ลงพอดีเราเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เรา filing มาจากIPO อะครับก็เราก็จะเอาเงินไปลงทุนทางโครงการนี้อยู่เหมือนกันครับ
อืม
ชื่อโครงการชื่อว่า Google Station ครับ
อืมซึ่งอันนี้จะเป็น recurring income
เป็น recurring income ครับ
ใช่ไหมคะที่เข้ามาตลอด
ที่เข้ามาตลอดครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฮะเราเซ็นสัญญามาที่จำนวน 5,000 จุดครับ
5,000 จุด 5,000 จุดนี่มีโอกาสเพิ่มอีกไหมภายใน5 ปีนี้
มีโอกาสเพิ่มครับคือตอนนี้เราเซ็นมาเฟสแรกเนี่ยเราเซ็นมา 5,000 จุดถ้าเกิดเราติดได้เร็วหรือเรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นมีสถานที่เพิ่มขึ้นเราก็คิดว่าเราจะไปเซ็นเพิ่ม
ค่ะ
target เราก็อยากจะเซ็นให้ได้ประมาณสัก 5,000 ถึง 20,000 จุดครับ
อ๋อถ้า20,000จุดนั่น น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นในปีไหนคะ
ถ้าเราทำได้ตามแผนทั้งหมดก็ประมาณอีกสัก2ปีครับ
อีก2ปีจะ20,000จุด
ใช่ครับ
ถ้า20,000จุดนี่รายได้จะเข้ามาเดือนเท่าไหร่คะ
ก็ถ้า 20,000 จุดเมื่อกี้ตก 7 7 7 4ก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง 20-30 ล้าน
20-30 ล้าน
ครับ
เท่ากับว่ารายได้ประจำเราจะขึ้นไป 30%หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเป็นไปตามเป้าหมายนั้น
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็นโยบายในการที่จะต้องมี backlog ในมือเนี่ยปีหนึ่งต้องเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้เรามี backlog อยู่ในมือ 2,300 กว่าล้านนะครับเราก็แผนว่า backlog ของเราอย่างปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าน่าจะมี backlog อย่างน้อยเนี่ยคือต้องมีอยู่ประมาณสัก 1,500 ล้านเพื่อเติมเข้าไป
อ๋อค่ะก็คือประมาณปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันล้าน
ครับไม่ต่ำกว่า1,000 ล้านครับ
ใช่ไหมคะ2,000 ล้านนี่ถือว่าสูงสุดนะน่าตั้งบริษัทไหมคะ
ก็สูงสุดครับสูงสุดตั้งแต่เราตั้งบริษัทมาครับ
ค่ะระหว่างก่อสร้างที่รับเหมาก่อสร้างกับที่เราไปทำกับ Google เนี่ยอันไหน margin ดีกว่ากันคะ
ไปทำ recurring income จะ margin ดีกว่าครับ
ค่ะ margin เท่าไหร่คะ
margin ก็ประมาณ 30-40% ครับ ครับผม
30-40% ค่ะอันนี้คือหักเป็นกำไรอัตรากำไรสุทธิแล้ว
เป็น gross ครับยังเป็น gross ครับผม
เป็น gross ใช่ไหมคะ แล้วเหลือกำไรสุทธิจริงๆประมาณเท่าไหร่คะ
กำไรสุทธิผมคิดว่าน่าจะมีเกิน 25%
เกิน 25% นั่นเท่ากับว่าอัตรากำไรสุทธิของเราในประมาณ3ปีข้างหน้าจะมากกว่านี้
ครับ ถ้าเรา ทำ Google Station สำเร็จตามแผนนะครับเราคิดว่ามากกว่านี้ครับ
ค่ะ อ๋อมากกว่านี้ใช่ไหมคะเพราะว่าล่าสุดของเรานี่อยู่
ใช่ครับ
8-9%
ใช่ครับ
ค่ะก็คือจะขึ้นไปตัวเลข2หลัก
ครับถ้าเราทำ Google ได้ตามแผนเราทั้งหมดนะครับ
ค่ะมันจะมีอะไรไหมคะที่ทำให้เราไม่ได้ตามแผน
จริงๆก็แทบจะไม่มีนะครับก็เป็นสิ่งที่ เรากำลังดำเนินการอยู่ครับตอนนี้เราก็ไล่หาสถานที่แล้วก็ติดตั้งนะครับ
ค่ะความเสี่ยงของธุรกิจนี้คืออะไรคะ
จริงๆ INSET เรามีความเสี่ยงหลักๆก็คือเรื่องคนนะครับเพราะว่าเราเป็นบริษัททางด้าน Engineering นะครับ ทางผมเองก็คือว่าเรามีพนักงานอยู่100กว่าคนนะครับก็เป็น Engineering สัก 70-80 คนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราหลังจากเราอยู่ในตลาดทุนปุ๊บเนี่ยเราก็มีการวิเคราะห์ความเสี่ยง Risk Management เนี่ยเราก็เติมเรื่องการ พัฒนาบุคลากรมีการ training คนมีการสรรหาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราก็พยายามอุดจุดช่องโหว่ตรงนี้นะครับประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องงานนะครับก็คือ งานเราก็อย่างที่ทราบก็คือว่าจะเป็นงานประมูล นะครับทางเราเองเราก็พยายามที่จะหารายได้ที่เป็น recurring income อย่างที่เรียนนะฮะอย่าง Google อย่างเงี้ยครับให้มันมีรายได้ recurring เข้ามาในจำนวนมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ run operation ทั้งหมดให้ได้โดยที่ โครงการก็ถือว่าเป็น advantage ไปเนี่ยครับ
อืมถ้าจะพูดถึง การลงทุนของบริษัทเนี่ยในอีกประมาณทั้ง3-5ปีข้างหน้าจะมีการลงทุนอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆอีกไหมคะ
ปัจจุบันคือเราก็ไม่ได้มีการลงทุนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็เหมือนว่าพอเราได้งานมา
ค่ะ
เราประเมินต้นทุนปุ๊บนั่นก็คือการลงทุนแต่เรารู้อยู่แล้วฮะว่าเราได้กำไรเท่าไหร่
อืม อือฮึ
นะครับก็มีแต่ตัวโครงการ Google เนี่ยครับที่เราแผนว่าเราจะลงทุน
อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นการลงทุนของเราก็คือว่าเราก็ลงทุนซื้ออุปกรณ์
ค่ะ
Wi-Fi เข้าไปติดตั้งนะครับแล้วเราก็เก็บค่าเช่ารายเดือน
ค่ะ อืมตอนนี้ DE เราเท่าไหร่คะหนี้สินต่อทุน
ประมาณ1ครับ
DE 1
1ครับ 1ครับ
ค่ะ เราจะรักษาให้ได้ในระดับไม่เกิน1
ครับเพราะเราจริงๆ INSET เราไม่ได้หนี้ไม่มีหนี้เลยครับเราก็
เราไม่มีหนี้เลย
ไม่มีหนี้เลยครับ
แล้วที่มีนี่คือหนี้การค้าเหรอคะ
เป็นหนี้การค้าครับเป็นหนี้การค้าทั้งหมดครับ
อ๋อ ค่ะ เรื่องของการ disrupt มองเรื่องของการถูก disrupt ยังไงบ้างคะเพราะเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ด้วย
อุตสาหกรรมผมเนี่ยคือคนกลัวเรื่อง disrupt นะครับแต่ disrupt เนี่ยเหมือนเป็นประโยชน์ของทาง INSET ด้วยซ้ำไปเพราะว่า ยิ่งเปลี่ยนเทคโนโลยีเท่าไหร่เนี่ยงานโครงสร้างพื้นฐานก็ยิ่งมากขึ้น
อืม
นะครับลองเปลี่ยนจาก5เมื่อก่อน
ค่ะ
4G ใช่ไหมครับ 3G 4G 4G 5G 5G เป็น 6G ก็ต้องงานผมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็คือการถูก disrupt คือโอกาสของธุรกิจเรา
ก็คือโอกาสทางฝั่งเรานะครับเพราะเราเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะในช่วง5ปีเนี่ยคุณสวรคิดว่าโมเดลธุรกิจของเราก็คือจะเป็นการที่เราทำทั้ง3อย่างที่เก่งทั้ง3อย่างนี้ก็
ใช่ครับ
จะมีไปควบรวมหรือว่าไปซื้อกิจการหรือว่ามีนโยบายในการเติบโตแบบ inorganic growth บ้างไหมคะ
เราก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราก็มองธุรกิจอยู่ว่าทางเราเองเนี่ยคือเราพยายามทำงานที่เรามีอยู่นะครับงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วเราก็มองว่าจริงๆโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับไม่ใช่แค่ 5G เพราะ 5G มาเนี่ย ธุรกิจ Internet of Things หรืออะไรทั้งอย่างที่ตามเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจที่ทางเราเนี่ยเข้าไปทำได้หมดเลย
อืม
ครับ อีกหน่อยไม่ว่าจะเป็น smart home smart city พวกนี้นะครับทางเราก็เป็นคนทำได้นะครับ
อือฮึ ค่ะแสดงว่าห่วงโซ่ธุรกิจเนี้ยอุตสาหกรรมเนี้ยคือ INSET ยังจะโตได้อีกยังจะทำได้อีก
ครับตอนนี้เป็นแค่เริ่มต้นเองครับเพราะว่า
อืม
5G มันเร็วกว่า 5G มันเร็วกว่า 4G 20 เท่านะครับแต่สิ่งที่มันมีคือไม่มีความหน่วงนะครับเพราะถ้าเผื่อ
อืม
5G เกิดเข้ามาในโลกนี้แล้วเนี่ยนะครับธุรกิจอื่นๆมันตามเข้ามาอีกเยอะนะครับแล้วเราเป็นโครงสร้างหมดเลยครับ
อือฮึ ค่ะ
อีกหน่อย เรานั่งอยู่ตรงนี้ไฟตรงนี้อาจจะคุยกับนาฬิกาเราว่าเราไม่สบายแล้วนะอย่างเงี้ยครับเทคโนโลยีทุกอย่างก็จะตามไปแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยฮะมันจะเกิดพวกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นรถไร้คนขับอะไรพวกนี้มันมาจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
รถมันจะคุยกับไฟแดงได้มันก็ต้องมีเสามีสายนะครับ
อืมค่ะ คุณศักดิ์บวรมองโอกาสการเกิดของ 5G ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าจริงๆคือ
สำหรับในประเทศไทยฮะ
ก็ เห็นทาง ภาครัฐกสทช.เองก็เตรียมจะประมูลเร็วๆนี้นะครับก็คิดว่าถ้าเผื่อประมูลปุ๊บทางผู้ประกอบการก็คงต้องมีการลงทุนพวกนี้ครับ ผมคิดว่าโอกาสการเกิด 5G ของเราก็ภายในปีนี้คิดว่า
ค่ะ
คงได้เกิดการประมูลกันแน่ครับ
User คุ้มกับการลงทุนของเอกชนไหมคะ
ผมว่าในอนาคตมันต้องมาครับเพราะเทคโนโลยีทุกอย่างมันเริ่มตามไปทางในแนวนั้นหมดแล้วครับอีกหน่อย smart home smart city อย่างเงี้ยอีกหน่อยเรากลับบ้านบ้านทุกหลังก็ต้องพึ่ง 5G หมดนะครับ
อือฮึ
ในอนาคตมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
อืมอีกสักกี่ปีคะที่จะเกิดแบบนี้ขึ้น
ผมว่าไม่เกิน2ปีนี้ก็คง พวกนี้เทคโนโลยีพวกนี้ก็คงมาเต็มรูปแบบแล้วครับอีกหน่อยโทรศัพท์ที่เราใช้นี่ก็คงต้องเปลี่ยนหมดแล้วครับ
ค่ะ อา
เพราะมันคงไม่ได้รองรับตัว 5G
อือฮึค่ะ ธุรกิจของ INSET นี่เป็น B2B อย่างเดียว
ครับเราก็พยายามเพิ่มธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเรียนนะฮะก็คือธุรกิจที่เราทำรายได้ให้ได้สม่ำเสมอครับแต่หลักๆก็เป็น
ค่ะ
B2B นะครับ
ค่ะแล้วลงไป B2C บ้างไหมคะ Google นี่ถือว่าเป็น B2C ไหมคะ
ก็เป็น B2C ครับผม
อืมแล้วจะมีลงไปสู่ B2C ไหมคะ
ก็เป็นแผนในอนาคตเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าตอนช่วงนี้เราก็พยายามเน้นว่างานที่กำลังจะเกิดในอนาคตเนี่ยครับเราก็พยายามหา งานที่ให้มากที่สุดเท่าที่ทรัพยากรเราสามารถบริหารจัดการได้ครับ
อืมค่ะเรามองเรื่องของการไปสู่หุ้นยั่งยืนยังไงบ้างคะเรามี คำนิยามสำหรับหุ้นยั่งยืนสำหรับ INSET น่ะยังไงคะ
ก็ทาง INSET เองก็จริงๆเราอยู่ในธุรกิจพื้นฐานนะครับแล้วเราคิดว่า เราทำกำไรได้ตามที่เป้าหมาย นะครับแล้วก็ งานเราก็ยังมีต่อเนื่อง
อือฮึ
นะครับแล้วก็งานเราเนี่ยเป็นงานที่ มีโอกาสในอนาคตเยอะมากมากมายนะครับแล้วก็ หุ้นเราเองมันก็เป็น Gold Stock นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรา
อืม
DE ค่อนข้างต่ำครับ
อืมเรานิยามว่าของเราคือหุ้น Growth Stock
ครับผม
ค่ะ Growth Stock ของเราคือโตปีละ
อย่างน้อยๆก็น่าจะได้สัก 10-15%
ค่ะหมายถึงโตตลอดไม่ว่าฐานจะสูงแค่ไหนเราก็ต้องโตให้ตลอด
ตลอด ใช่ครับ ใช่ครับผมอันนั้นคือแผนที่ทางเราตั้งเป้าไว้ครับ
ถูกไหมคะ อาค่ะ หุ้นที่คล้ายๆเราในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีตั้ง4-5บริษัทที่คล้ายๆเราอย่างเงี้ยนะคะ ถ้านักลงทุนเขาจะเลือกซื้อหรือเลือกลงทุนกับเราเนี่ย ทำไมเขาต้องเลือก INSET ด้วยล่ะคะ
ก็จริงๆธุรกิจเราครบวงจรนะครับเรามีงานสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ เราคิดว่าเรามีปันผล นะครับทางเราเองเราก็มีนโยบายว่าเราจะปันผลไม่น้อยกว่า 40% นะครับของกำไรทุกๆปีนะครับ
อืมค่ะเท่าที่ดูสัดส่วนผู้ถือหุ้นของ INSET เนี่ยเป็นรายบุคคลหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมคะเรามีนโยบายยังไงเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นคะ การเพิ่มผู้ถือหุ้น
ปัจจุบันนี้คือเราก็มีคุยกับทางกองทุนอยู่บ้างนะครับบังเอิญว่าทาง INSET เราเพิ่งเข้าเทรด First Day Trade วันที่8ตุลานะครับแล้วก็พอดีสิ้นปีนะครับ
อืม อือฮึ
ทาง INSET เองก็มีรถโชว์ไปที่ทางกองทุนอยู่สัก 4-5 กองนะครับก็เหมือนกองทุนเขากำลังศึกษาข้อมูลเราอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าใจว่าอาทิตย์นี้ ผมเห็นมีกองทุนนัดผมมาอีก 4-5 รายเหมือนกันครับ
อืมเป็นต่างประเทศหรือในประเทศคะ
มีต่างประเทศรายหนึ่งครับที่นัดเรามาครับผม
ต่างประเทศ อ๋อค่ะเรียนถามนิดหน่อยว่าเส้นทางสู่หุ้น IPO ในตลาด MEI เนี่ยเล่าให้ฟังนิดนะคะเรามาได้ยังไงคะ
อันนี้ก็จริงๆแล้วคือผมทำธุรกิจปี 2549 นะครับเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็ ผมก็ทำดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆนะครับก็ไปเจอลูกค้าเก่าๆเขาก็ให้งานมาทำเขาสมัยนั้นเราเลือกไม่ได้เขาให้อะไรเราทำเราก็ทำเราก็พยายามทำงานให้ดีนะครับทีนี้พอถึงปี
ค่ะ
59 เนี่ยเราก็มียอดขายปีแรกประมาณสัก 3-4 ล้านบาทนะครับ
3-4 ล้านบาทนี่จากทุนประเดิมเท่าไหร่คะ
จากทุน 200,000 บาท
อ๋อทุนประเดิมแค่200,000บาท
ครับผมมีเงินติดตัว 200,000 บาทปี
โอ้โห
49 นะครับแล้วก็เราก็ทำมาเรามาได้งานหลักร้อยล้านประมาณปี
ค่ะ ค่ะ
52นะครับแล้วก็เราก็ได้ประมาณหลัก 200 300 เรื่อยๆแล้วก็เราก็มาโตอยู่ประมาณสัก 500 อยู่ประมาณสักจนถึงปี 59 นะครับ
อืม
บังเอิญปี 59 ผมมีโอกาสได้ไปเรียนโครงการชื่อว่า IPO Roadmap ของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับผมไปเรียนผมก็เห็นว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดทุนเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับอย่างน้อยคือ1เนี่ยที่เราเห็นเลยคือ1คือเราเห็นว่าเรามีระบบบริหารจัดการขององค์กรที่ดีนะครับเรามีการตรวจสอบที่ดีนะครับเรามี ความน่าเชื่อถือนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บผมก็เลยมาศึกษาว่า เอ๊ะถ้าเผื่อผมจะเอาบริษัทเข้าตลาดทุนเนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับผมก็เริ่มทำตั้งแต่ปลายปี
อืม
59 อะครับ
อะไรที่ทำให้เราสนใจจะเข้าคะ
ก็โครงการที่เราไปเรียนเนี่ยครับ แล้วผมเห็นในอย่างน้อยคือหนึ่งผมเห็นว่า
ประโยชน์ที่เรามองว่า
ประโยชน์หลักๆเลยคือที่เรามองว่าหนึ่งคือความน่าเชื่อถือของลูกค้า
อ๋อค่ะ
นะครับที่ลูกค้าเห็นว่าโอ้เนี่ยคืออย่างน้อยคือเป็นบริษัทที่
อืม
มีมาตรฐานที่ดี
มีความโปร่งใส
มีความโปร่งใสครับ นะครับแล้วก็การบริหารจัดการที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีระเบียบมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะจุดสตาร์ทคือปี2559
2559 ตอนนั้นเป็นจุดสตาร์ทที่ตัดสินใจเอาบริษัทเข้าตลาดนะครับ
นี่คือจุดสตาร์ท เออ ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มทำจริงๆต้นก็เริ่มต้นปี 60 นะครับผมทำ2ปีนะครับแล้วเราก็เข้าตลาดได้วันที่
อะฮะ ค่ะ
8 ตุลาปี 2562 ครับ
อืมอะไรคือความยากที่สุดคะ ของการเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์
ก็เป็นเรื่องการตัดสินใจมั้งครับ เป็นเรื่องของการตัดสินใจผมเห็นบางคนก็เตรียมตัวกันนานนะครับแต่ทางเราเองเราก็
อืม
บังเอิญว่าเรา หลังจากนั้นเราไปเข้าโครงการ SME Excellence Award ของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเราเป็นแมนฮาวนะครับตอนเราทำแล้วก็
อืม
ปีที่แล้วเราก็ได้รับรางวัล เป็นบริษัท SME ที่เข้าโครงการนี้ของกรมส่งเสริมเป็นบริษัทแรกเลยนะครับตั้งแต่กรมส่งเสริมสนับสนุนโครงการนี้มา3ปี
อืม
นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีบริษัทไหนที่อยู่ในที่เข้าได้นะครับมีทาง
ค่ะ
INSET นี่เป็นรายแรก
อะไรคือคุณสมบัติที่ทำให้เราเป็นรายเดียวที่เข้าของ SME คะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นว่า ผมตัดสินใจอะครับ อาจจะถึงเวลาคือเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยน
อ๋อปรับตัวเร็ว
ปรับตัวเร็วต้องทำอย่างนี้นะก็ทำเลยครับไม่รอครับต้อง
อืม
implement SAP ต้องลงทุน ซอฟต์แวร์แล้วก็ลงทุนเลยครับเราก็ตัดสินใจเลยครับแล้วเราก็บังเอิญธุรกิจเราเป็นธุรกิจ
อือฮึ อืม ค่ะ
ที่ ตัดสินใจเร็วแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันต้องเร็วอยู่แล้วครับ
มันต้องเร็วอยู่แล้ว อืม
เราก็เลยทำก็ทำ
ค่ะ
ต้องลงทุนตรงนี้ก็ทำต้องเปลี่ยนข้อนี้ก็ทำต้องทำแบบนี้ก็ทำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะชีวิตตั้งแต่ปี49ถึง59ที่เป็นเถ้าแก่แต่ตอนนี้เข้ามาเป็น CEO แล้วมันต่างกันไหมคะ
ต่างกันครับ ต่างกันครับอันนี้ก็
เถ้าแก่นอกตลาดกับในตลาดหลักทรัพย์ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันเยอะเลยครับอันนี้ ก็จริงๆแล้วคือ เราก็ต้องปรับตัวนะครับก็คือว่าเราก็รู้ว่าพอเราอยู่ในตลาดทุนปุ๊บมีผู้ถือหุ้นเขาก็คาดหวังว่าเราต้องทำกำไรให้ได้
อา
นะครับแล้วก็ทำธุรกิจให้ดีนะครับทำธุรกิจให้เติบโต
อืม
นะครับสมัยเมื่อก่อนเราพอใจของเราเท่านั้นเราก็อยู่ตรงนั้นแต่วันนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีคือว่า
ค่ะ อะฮะ
พอเราไปคุยกับลูกค้าลูกค้าก็เชื่อมั่นแล้วก็พร้อมที่จะให้งานเราจากที่เรารับงานเล็กๆเราก็สามารถรับงานใหญ่ขึ้นได้
อืม อืมค่ะ
นะครับตอนนี้คือศักยภาพในการรับงานเราก็เพิ่มขึ้นอย่างอีกเยอะมากนะครับ
ค่ะ อืมชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากที่ไม่เคยรู้ Market Cap ของตัวเองมูลค่าของตัวเองกับตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ใน MAI แล้วมันมีมูลค่า
ชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะไหมก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับแต่ว่าก็ มีความตั้งใจมากขึ้น
อะฮะ
นะครับตั้งใจมากขึ้นก็เรารู้ว่าจริงๆแล้วคือพอเราอยู่ในตลาดทุนปุ๊บเนี่ยคือความคาดหวังของนักลงทุนก็คือว่าต้องการให้ทำธุรกิจให้มีกำไรทำธุรกิจให้ดี
อืม อือฮึค่ะ
นะครับ
Role model ของคุณศักดิ์บวรคือใครคะ
จริงๆที่ผมทำธุรกิจมาแล้วที่เห็นแล้วก็ที่รู้จักกันนะครับก็มีทางคุณพงษ์ชัยอมตานนท์นะครับเจ้าของบริษัท
อ๋อ
Ford Corporation
ค่ะ
นะครับแกก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือนะครับแกก็สอนผมเรื่อยๆครับว่าทำธุรกิจเนี่ยคือตั้งใจทำให้ดีนะครับแล้วก็เวลาใครให้งานมาก็ทำงานให้เกินความคาดหวังเขา
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าทำได้ดีเดี๋ยวเขาซื้อเองแกก็สอนผมอย่างนี้มาตลอดนะครับ
อือฮึ อืมค่ะแล้วโดยความสำเร็จของคุณพงษ์ชัยเนี่ย สิ่งที่เราประทับใจคืออะไรที่คุณศักดิ์บวรประทับใจคืออะไรคะ
คุณพงษ์ชัยก็พยายาม ทำธุรกิจ ด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
ตลอดนะครับแล้วก็ขยัน ขยันมากๆนะครับแล้วก็ทุกๆครั้ง ที่ทำงานเนี่ยแกก็จะสอนผมเสมอนะครับว่าเนี่ยเวลาไปรับงานเวลาไปทำงานเนี่ยก็คือทำให้ดีทำให้ทันทำให้เร็วนะครับ
อือฮึ อืม
ก็หลักๆที่ตั้งแต่รู้จักแกมาแกก็ให้โอกาสทาง
ค่ะ
INSET ค่อนข้างเยอะครับ
อาค่ะจนถึงขณะนี้อยู่ใน MAI แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้อย่างสมมุติว่าเราไป
ที่เห็นชัดเลยอะค่ะ
ประมูลงานเนี่ยเราก็อย่างที่เราเห็นชัดเลยอย่าง ล่าสุดเราก็มีบริษัทต่างชาติติดต่อเข้ามาจะให้เราสร้าง Data Center ให้ นะครับมาจากทางเว็บอย่างเงี้ยฮะอยู่ดีก็เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีหรอกครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยทำเว็บไม่เคยโปรโมทเว็บไม่เคยอะไรตอนนี้ฮะก็มีบริษัทต่างชาติ
อืม อืม อืม
2-3 รายติดต่อมาว่าจะสร้าง Data Center เขาก็ดูว่าเราอยู่ในตลาดทุนครับมันก็มีลูกค้าใหม่ที่เกิดขึ้นเข้ามาเลยครับ
อืม
แล้วก็อย่างสมมติว่าเราจะไปประมูลงานเนี่ยฮะเราก็ ทุนจดทะเบียนเราก็มากขึ้นเราก็ไปประมูลงานได้สมัยเมื่อก่อนเราก็มีทุนจดทะเบียนน้อยเราก็ไปประมูลไม่ได้เราก็ต้องไปเพิ่มทุนใหม่อย่างเงี้ยครับผลงานเราก็เริ่มมีผลงานมากขึ้นอย่างเงี้ยครับงานโครงการบางโครงการสมัยเมื่อก่อนเราประมูลไม่ได้เดี๋ยวนี้เราเริ่มมีทุนเริ่มมีผลงานเราก็ไปประมูลงานได้มากขึ้นครับโอกาสได้งานเราก็มากขึ้นครับ
อืม อืม อือฮึ อืม อืมค่ะแต่เส้นทางการเข้าตลาดไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ
ผมแล้วแต่บริษัทนะครับแต่ว่าทางผมเองผมก็คิดว่าถ้าตั้งใจก็ไม่ยากนะครับ ถ้าตั้งใจก็ไม่ยากแล้วก็แต่ว่าเข้าแล้วก็พยายามตั้งใจทำธุรกิจให้ดีนะครับเป็นหลักๆนะครับ
แฟนๆ Money Chat อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ จะได้มีบทสัมภาษณ์ดีๆ อย่างนี้มาฝากคุณผู้ชมในทุกๆ ครั้งนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ